สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ขอแนะนำในการดูชมคลิปทางช่องโชคดีดอนยูทูบนะครับ ถ้าวันที่เดียวกันถ้าเราขึ้นหลายคลิปถ้าเป็นเรื่องเดียวกันให้ดูเวลาล่าสุดนะครับว่าตัวนั้นจะเป็นข่าวอัปเดตใหม่ล่าสุด 2 ธันวาคม 2564 คลิปนี้พูดถึงเรื่องโครงการประกันรายได้ข้าวครับวันโอนเงินใหม่ล่าสุดครับ ข้อมูลนี้ได้มาจาก Facebook ของโฆษกรัฐบาลครับนายธนกรวังบุญคงชนะได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2564 ก็คือเมื่อวานนี้ครับ บอกไทม์ไลน์ ขั้นตอนการโอนเงินของธนาคารธกส.นะครับ นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกรัฐบาลโพสต์ Facebook ส่วนตัว 1 ธันวาคมเมื่อวาน นะวันนี้วันที่ 2 บอกธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรในโครงการนี้แหละครับโครงการประกันรายได้ข้าวนี่ในช่วง 9-14 ธันวาคมนี้ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ 30 พฤศจิกายน 2564 คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมก็อนุมัติไปแล้วครับ 76,080.95 ล้านบาทนะครับต่อมาครับไทม์ไลน์จะเป็นแบบนี้วันที่ 1 ธันวาคมธนาคารธกส.รับแจ้งมติก็คือมติคณะรัฐมนตรีที่มีการอนุมัติวงเงินไปแล้วนั้น มติคณะรัฐมนตรีก็จะถูกส่งจากสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแจ้งไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ธกส.ก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานนั้นที่จะได้รับทราบมติคณะรัฐมนตรีเพราะนั้น 1 ธันวาคมจะเป็นวันที่ธนาคารธกส.รับแจ้ง ทราบมติคณะรัฐมนตรีครับ 3 ธันวาคม 2564 คณะอนุกรรมการกลั่นกรองก็จะได้ รวบรวมรายละเอียดเสนอบอร์ดธกส.เพื่อพิจารณานะครับ ก็เสนอ3นั่นแหละและ คณะกรรมการธกส.หรือว่าบอร์ดธกส.ก็จะได้พิจารณาเห็นชอบ การดำเนินงานตามมติครม.ที่แจ้งมานะครับ3 ธันวาคมก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ จึงจะ พิจารณา หลังวันที่3 ธันวาคมทีนี้ หน่วยงานธกส.ก็จะเริ่มดำเนินการตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ประมาณวันที่7 ธันวาคม 2564 ครับ วันที่8เตรียมการโอนเงินครับ8 ธันวาคม 2564 ครับเตรียมการโอนเงินและ ข่าวใหม่ล่าสุดวันโอนบอก 9 ถึง 14 ธันวาคม 2564 ครับโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรตามโครงการซึ่ง 9 ถึง 14 ธันวาคมนี้ก็จะโอนไล่เรียงตามลำดับก่อนหลัง งวดที่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงไปแล้วนะครับก็มีงวด 1 ถึง 7 เลยนะครับแล้วก็งวด 8 ก็จะโอนหลังสุด งวด 8 จะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในวันพรุ่งนี้ครับ3 ธันวาคม 2564 พี่น้องเกษตรกรก็ รอฟังข่าวครับงวด 8 ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว 26 พฤศจิกายน 64 ถึง 2 ธันวาคม 64 รอฟังครับ3 ธันวาคมพรุ่งนี้เป็นวันประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงว่าข้าวแต่ละชนิดนั้นท่านจะได้ส่วนต่างมากน้อยอย่างไรนะครับ ก็สรุปนะครับวันโอน เริ่มโอน 9 ธันวาคม 2514 โอนไปเรื่อยๆทุกวันจนถึง 14 ธันวาคม 2564 ตั้งแต่งวด 1 ถึง 8 เลยนะครับ พี่น้องเกษตรกรชาวนาก็จะได้รับเงินส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้ โครงการประกันรายได้ข้าวครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ